ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปูดหงยังหวังคว้าคุปไมเนอร์หากดิวยูเว่ล่ม มีรายงานว่าลิเวอร์พูลยังคงสนใจที่จะคว้าตัวเทิร์นคุปไมเนอร์กองกลางตัวรุกจากอาตาลันตามาร่วมทีม ในขณะที่แข้งกังหันยังคงไม่มีชื่ออยู่ในทีมลาเดียในเกมวันอาทิตย์นี้ตามรายงาน ตามรายงานของทีมทอล์กระบุว่าหงแดงได้ติดต่อขอความคืบหน้าจากสโมสรในเซเรีย เพื่อรับทราบเกี่ยวกับอนาคตของคุปไมเนอร์ท่ามกลางกระแสข่าวการย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสในขณะนี้ รายงานในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาระบุว่าคุปไมเนอร์มีแนวโน้มที่จะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรจากตูรินมากที่สุดแม้ว่าจะมีการระบุถึงลิเวอร์พูลว่าให้ความสนใจก็ตาม รายงานระบุว่าคุปไมเนอร์ได้ตกลงเซ็นสัญญากับยูเวนตุสแล้วแต่ลิเวอร์พูลยังคงมีความหวังว่าพวกเขาจะสามารถคว้าตัวได้หากในท้ายที่สุดแล้วการย้ายทีมไม่เกิดขึ้นจริงตามรายงานของฟาบริโซ โรมาโนเผยว่าคุปไมเนอร์กำลังรอการตัดสินใจของสโมสรภายหลังจากได้รับข้อเสนอ ห้าสิบเก้า ล้านยูโรมาเมื่อสองสัปดาห์ก่อน เลวิสโบเวอร์รายงานว่าดูเหมือนว่าโดมินิกโซโบสไลจะเป็นอีกหนึ่งอาวุธชิ้นสำคัญของระบบการเล่นของอาร์เนอร์เฮดโค้ชคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลจากนี้หลังจากที่อาร์เนอร์ต้องการให้ไรอันกราเฟนแบกประจำการและรับหน้าที่ในตำแหน่งเบอร์หกของทีมโดยมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ขนาบข้างและคอยประคองเพื่อช่วยในตำแหน่งพื้นที่ตรงกลางส่วนโซโบสไลจะก้าวขึ้นมาเล่นในตำแหน่งบทบาทเบอร์แปดอย่างเต็มตัวโดยเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าเขามักจะยืนสูงกว่าทั้งกราเฟนแบกและแม็กอลิสเตอร์และมักที่จะสอดเข้ามาในกรอบเขตโทษอยู่บ่อยครั้งตั้งแต่ในช่วงปรีซีซั่นจนถึงเกมกับอิปสวิชทาวน์ที่ผ่านมาและหลังจากจบการฝึกซ้อมสำหรับเซสชั่นทีมอาร์เนอร์ได้สั่งให้ผู้เล่นแนวรุกทุกๆคนฝึกซ้อมในการยิงประตูในช่วงท้ายของการฝึกซ้อมในแต่ละวันและอย่างที่เห็นโซโบสลาอยู่ในกลุ่มของผู้เล่นที่ทำการฝึกซ้อมยิงประตูด้วยเช่นกัน ดูจากในคลิปเราจะเห็นเลยว่าในกลุ่มนี้จะประกอบไปด้วยโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดาร์วิน นูนเญซ หลุยส์ ดิอาซ โคดี้ กักโป และโซโบสไลที่อยู่ในการฝึกซ้อมพิเศษนี้ด้วย อย่างที่เรารู้กันดีว่าดอมนั้นโดดเด่นในตำแหน่งริมเส้นและกองกลางริมเส้นทางฝั่งขวาแต่การขยับเข้ามาเล่นในตำแหน่งด้านในมากขึ้นเราน่าจะได้เห็นอะไรดีๆจากเขาอีกเยอะเลยจริงๆเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่วางเท้ายิงได้ดีเลยและมีลูกยิงไกลที่ทรงพลังและแม่นยำอยู่แล้วฤดูกาลนี้เราอาจจะได้เห็นเขายิงจากระยะไกลแถวสองของเขาแบบมันๆมากขึ้นนะครับ เดวิด ออสตีนนักข่าวระดับเทียร์หนึ่งจาก The Athletic ตอบข้อสงสัยแล้วว่าใครกันคือนักเตะดาวรุ่งที่ทำให้อาร์เนอร์เฮดโค้ชคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลรู้สึกทึ่งตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาที่สโมสรแห่งนี้ ผมจะบอกได้เลยว่าสิ่งที่ผมได้ยินมานั้นก็คืออาร์เนอร์มีความชื่นชม และรู้สึกทึ่งในความสามารถของเทรนิโอนี่มิดฟิลด์วัย สิบเจ็ด ปีเป็นอย่างมากจะเรียกว่าตกหลุมรักเลยก็ว่าได้แต่แน่นอนว่ามีผู้เล่นในทีมอยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์มากมายและคุณไม่ควรคาดหวังอะไรจากเขาแต่เทรนิโอนี่ที่มาจากเลสเตอร์ซิตี้สร้างความประทับใจให้กับทีมงานเป็นอย่างมากในช่วงปรีซีซั่นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอาร์เนอร์จากที่ผมได้ยินมาเขาหลงเด็กคนนี้มากมายเลยทีเดียว เราจะเห็นได้เลยว่าเขาพยายามดึงศักยภาพของเนียวนี่ออกมาให้เห็นมากแค่ไหนในช่วงปรีซีซั่นเนียวนี่เป็นตัวเลือกที่มาก่อนวาตารุเอ็นโดด้วยซ้ำในปรีซีซั่นแต่ก็นั่นแหละอาร์เนอร์รู้ดีว่าควรต้องให้เวลาแก่เขาอย่ารีบร้อนแม้เขาจะมีพรสวรรค์แค่ไหนแต่เขาก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่ดีจึงเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนน่าจะพอเดาได้แล้วว่าเป็นเนียวนี่เพราะเล่นเปิดตัวสักขนาดนั้นและเจ้าตัวเองก็ตอบรับกับโอกาสที่ได้รับในช่วงปรีซีซั่นได้ดีมากๆอีกด้วย น่าจะต้องอีก หนึ่งถึงสอง ปีกว่าจะขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวหลายคนเห็นด้วยเลยว่านี่คือดาวรุ่งที่จะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมหงส์แดงในอนาคตข้างหน้าได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ เสียดายคืนนี้ไม่น่าจะมีเขาอยู่ในทีมชุดใหญ่แน่ๆเพราะเมื่อคืนเล่นให้กับ ยู ยี่สิบเอ็ด ไปแล้วที่แพ้เลสเตอร์ไป สองต่อหนึ่งนะครับ พีทสมิธและสโต๊กออนเทนไลฟ์รายงานสถิติลีวิสคูมาร์ปะทะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน เก้าสิบ นาทีบวกในสนามจ่ายบอลสำเร็จ เก้าต่อสิบเอ็ด ครั้งความแม่นยำในการส่งบอล แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงบอลสำเร็จ หนึ่งต่อหนึ่ง ครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิงชนกรอบประตูเสาและคาน สอง ครั้งยิงตรงกรอบ หนึ่ง ครั้งสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง หก ครั้งชนะการดวลลูกกลางอากาศ หกต่อสิบสอง ครั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ประตู เกมนี้เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าได้เลยแม้จะมีการโยกออกข้างในตำแหน่งปีกซ้ายบ้างก็ตามแต่ก็ยังคงต้องปักหลักในกรอบเขตโทษมากกว่าหน่อยและนั่นอาจจะทำให้อิสระของเขามีน้อยเกินไปแต่ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวได้ดีเลยในการออกสตาร์ตตัวจริงและยิงประตูได้แม้จะช่วยทีมสโต๊กไม่ให้แพ้คาบ้านแต่ฟอร์มโดยรวมของคูมาสถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวและน่าสนใจอย่างมากก็คือถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งที่ถนัดที่สุดน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ เชียร์อยู่นะคล็อปหวังอาร์เนอร์พาหงไปได้สวยเจอร์เก้น คล็อปอดีตกุนซือลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเขากำลังติดตามผลงานของทีมและสนับสนุนอาร์เนอร์สล็อตให้ประสบความสำเร็จกุนซือเลือดเบียร์ตัดสินใจแยกทางกับหงแดงตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยอ้างว่าเขาหมดพลังในการทำงานและเป็นสล็อตรับไม้ต่อเมื่อถูกถามถึงโมเมนต์แรกที่พบว่าสล็อตจะเข้ามาทำทีมต่อนั้นคล็อปเผยว่าเป็นโค้ชที่เก่งผมแฮปปี้มากนะตอนที่ผมได้รู้ว่าลิเวอร์พูลจะไปเอาสล็อต สิ่งเดียวที่ผมกังวลคือพวกเขาจะได้โค้ชเก่งๆหรือเปล่า และนั่นคือส่วนสำคัญที่ผมประกาศการตัดสินใจตั้งแต่เนิ่นๆ และลิเวอร์พูลก็ได้ทางออกระดับท็อปกับอาร์เนอร์สล็อต ผมชอบฟุตบอลของเขาที่เฟยนูร์ดมากเลย ผมได้ชมเกมปรีซีซั่นกับเซบีย่าที่แอนฟิลด์ มีหลายส่วนที่มันดีมากๆ และเกมพรีเมียร์ลีกที่อิปสวิชในครึ่งหลังก็แจ่มเลย ผมอยากให้เขาทำได้ดีและผมอยากให้สโมสรไปได้สวย และแน่นอนว่าให้นักเตะทำได้ดี ตอนนี้ผมเป็นกองเชียร์แล้วในช่วงเวลา เก้า ปีที่ผมอยู่ที่นั่น เราพยายามสร้างรากฐานเพื่อให้คนอื่นไม่ต้องมาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ผมคิดว่ารากฐานมันดีแล้ว แต่ตอนนี้มันคือเรื่องของทักษะใหม่ๆ การทำงานใหม่ๆ ในสิ่งที่แตกต่างออกไป และมันจะช่วยได้เยอะ ขณะเดียวกันคล็อปกล่าวถึงชีวิตที่ได้พักผ่อนตอนนี้ว่าผมยังคงสนุกกับการดูบอล แต่นอกเหนือจากนั้นผมก็ดูโอลิมปิกและเรื่องอื่นๆเยอะมากด้วย เท่าที่ผ่านมามันคือซัมเมอร์ที่เจ๋งมากเลย ได้อยู่กับลูกๆหลานๆในช่วง สาม สัปดาห์ที่ดีงาม ทุกอย่างดีหมดเลย เติมพลังเต็มที่ แต่ผมจะไม่บอกว่าผมสามารถออกไปลุยได้อีกครั้ง แต่ผมอยู่ในอารมณ์ที่ดีมาก The Anfield Wrap รายงานว่าเจนโมบี้อดีตนักเตะลิเวอร์พูลจัดหนักใส่ริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรถึงการทำงานของเขาในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ แฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลมีสิทธิ์ที่จะตื่นตระหนกและเกิดความวิตกกังวลในสภาพทีมที่พวกเขาเชียร์ในตอนนี้ เรามีช่วงซัมเมอร์ที่ดีในแง่ของการเปิดพื้นที่เพื่อทำการเสริมให้ทีมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และเขามีเม็ดเงินสนับสนุนให้ซื้อผู้เล่นอย่างแน่นอน และยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาขายดาวรุ่งเพื่อทำการเพิ่มยอดบัญชีให้สโมสรเข้าไปอีก ผมแค่อยากให้เขาทำงานของเขาให้มากกว่านี้ และงานของเขาไม่ใช่แค่การขายนักเตะออกไปเท่านั้น แต่ยังดึงนักเตะบางคนเข้ามาด้วย แต่นี่สัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายไปแล้ว และยังคงไม่มีผู้เล่นเสริมความแข็งแกร่ง พวกเขาประมาทพรีเมียร์ลีกมากเกินไป แน่นอนตัวจริงพวกเขาสู้กับทุกทีมได้ แต่สำรองที่เข้ามาและทดแทนนั่นคือสิ่งที่ขาดหายไป หลายๆคนทั้งนักข่าวสายหงแดงและกูรูหรืออดีตนักเตะต่างเป็นห่วงในเรื่องขุมกำลังจริงๆ เพราะดูยังไงยังไงมันก็ไม่น่าจะพอเลย อย่างเช่นในตำแหน่งกองหลังโอเคถ้าโกเมสยังคงอยู่ต่อ หรือมิดฟิลด์เบอร์หกต้องการคนที่ใช่ที่สุด จากนี้ต้องดูกันยาวๆว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ถ้าไม่มีการเสริมทัพจริงๆ อี เอส พี เอ็น ยู เค รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์พูดถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนได้น่าสนใจอีกครั้ง สำหรับผมแล้วขาขวาของเขาคือระดับตำนานไปแล้ว ผมชอบการต่อบอลสั้นนะ แต่สำหรับเทรนต์แล้วผมชอบบอลยาวของเขามาก มันเป็นแค่การจ่ายบอลธรรมดาของเขา แต่ทุกครั้งที่ลูกบอลออกจากเท้าของเขา มันมีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมเสมอ และคุณเห็นแบบนั้นและพูดว่าเป็นไปได้ยังไง เขาทำมันได้ยังไง ผมรู้ดีว่าเทรนต์เป็นผู้เล่นที่พิเศษมากแค่ไหน ผมจำได้ว่าตอนเป๊ปลินเดอร์บอกกับผมว่า ไม่ว่าจะยังไงเขาก็ต้องดันเด็กคนนี้ขึ้นชุดใหญ่ให้ได้ และอย่างที่เห็นเขาเป็นตำนานของสโมสรตั้งแต่ยังเด็กอีกด้วย อาโนเป็นเด็กที่พิเศษเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและด้วยวัยของเขา มันยังไม่ได้พัฒนาเต็มที่ เขายังมีอะไรที่จะแสดงออกมาได้อีกมากเลยทีเดียว Official ลิเวอร์พูลยืนยันอย่างเป็นทางการว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สนามแอนฟิลด์จะใช้ตัวเลขความจุเต็มสนามที่ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ที่นั่ง ก่อนหน้านี้แม้อัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดจะเสร็จและเปิดใช้บริการได้ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว แต่ก็ยังมีบางส่วนถูกปิดไม่ได้เปิดให้บริการด้วยเหตุผลทางด้านความปลอดภัย แต่สำหรับฤดูกาลนี้สโมสรยืนยันว่าอัฒจันทร์ทั้งสี่ด้านจะถูกใช้งานเต็มทุกที่นั่ง